สวัสดีค่ะ ลูกหม่อนค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำแยมมัลเบอร์รี่ ทำเองทานเองค่ะ ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าเรารู้เนาะว่าเราล้างได้สะอาด ทำเสร็จแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำตามได้นะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาไม่ไหลมารวมกันก็คือโอเคใช้ได้แล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำตามดูเลยค่ะ แล้วอุปกรณ์วัตถุดิบในการใช้นะคะ เดี๋ยวจะจดไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านข้างเหมือนเดิม ด้านด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ ไปชมวิธีทำกันดีกว่าเนาะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ลูกหม่อนค่ะ มัลเบอรี่ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทรายนี่เราใช้สักประมาณ แปดร้อย กรัมนะคะ มะนาวหนึ่งซีกค่ะ น้ำ สองร้อย กรัม ยังไงก็เชิญเพื่อนๆชมวิธีทำกันดีกว่าเนาะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาลูกหม่อนนะคะ เทใส่กระทะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระทะทองใช้กระทะเทฟลอนก็ได้ค่ะ พอดีพอดี กระทะเทฟลอนใบใหญ่ไม่มีเนาะ วันนี้เราทำเยอะค่ะ ก็กะกะเอาค่ะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้น้ำตาลทรายขาวได้ค่ะตอนน้ำตาลทรายยังไม่ละลายนะคะ เราต้องเปิดไฟอ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ ต้องคนเรื่อยๆนะคะ กันไหม้ค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายเริ่มละลาย เราก็เติมน้ำลงไปเลยนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยเขาค่ะ ค่ะเมื่อเขาเดือด เราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็คอยใช้ ทัพพีอะค่ะช้อนเนี่ยค่ะ กดกดเขาด้วยค่ะเพื่อให้เขาแหลกๆละเอียดค่ะ แต่เราต้องการจะกินแบบมีเนื้อสัมผัสเป็นเนื้อผลไม้นะคะเราก็ จะให้เขาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะแต่เราก็กดกดเขานิดนึง ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเขาจะแห้งค่ะจนกว่าเขาจะงวดงวดเนาะ เราก็ สับสับ ผลไม้ไปแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ให้เราสังเกตดูจากการหยดค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นสายหนืดๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะคะ และให้เราเติมแป้ง แป้งข้าวโพดค่ะ กับน้ำเปล่านะคะเติมลงไปเลย แล้วเราก็คนค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาเย็นแล้วเขาจะหนืดกว่านี้ค่ะ และจากนั้นเราก็เติมมะนาวค่ะ เติมมะนาว กันเขา ตกผลึกเนาะ หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็บรรจุขวดทั้งที่ยังร้อนอยู่นะคะ เลอะนิดนึงเดี๋ยวเราไปล้างไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวบรรจุไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ ดูดูเนื้อนะคะ เดี๋ยวก็เย็นแล้วก็จะหนืดกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราบรรจุขวดให้เสร็จเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คว่ำขวดโหลไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ไล่อากาศข้างภายในออกค่ะ ก็ทิ้งเขาไว้จนแบบนี้จนเย็นเลยนะคะ แล้วเราค่อยเอาเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ เป็นเดือนก็ไม่เสีย ถ้าเรายังไม่เปิดนะคะ เหมือนของใหม่เลยค่ะ ถ้าเราเปิดแล้วเราก็ต้องใส่ตู้เย็นไว้ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวก็สามารถเย็นและสามารถนำใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆถูกใจก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย น่าทานมากค่ะ